Kondosan.
ซินเดอเรลล่าแต่งงานกับเจ้าชายและเธอก็มีความสุขมาก แต่มีเรื่องหนึ่งที่ทำให้เธอไม่สบายใจ เธอทำผิดพลาดอยู่ตลอดเวลา เพราะเธอไม่รู้กฎของพระราชวัง เอ๊ะ ฮะ ทำไมคนรอบๆตัวฉันถึงมองฉันแปลกๆล่ะหืม สาวใช้ของเธอบอกว่าเสื้อผ้าเธอนั้นไม่เหมาะกับในวัง และเธอควรสวมชุดที่คู่ควรกับเจ้าหญิง อืม นั่นคือเหตุผลที่ทุกคนมองและหัวเราะเยาะฉัน ตอนนี้ฉันเข้าใจแล้ว ท่ามกลางคนที่หัวเราะเยาะซินเดอเรลล่า คือนักเวทชั่วร้าย โรซาและลูกสาวของเธอเซรา เพราะโรซาร่างเวทได้ ทุกคนจึงเรียกว่าแม่มดโรซา
<laughs> เธอกลายเป็นเจ้าหญิงแล้ว แต่เธอไม่รู้วิธีแต่งตัวในวังเลย
หนูควรจะได้แต่งงานกับเจ้าชาย หนูมีสิทธิ์ที่จะได้เป็นเจ้าหญิง
<laughs> มันยังเกิดขึ้นได้ เชื่อใจแม่สิ ซินเดอเรลล่าต้องเสียใจที่เป็นเจ้าหญิง <laughs> ในที่สุดพระราชาและเจ้าชายจะได้รู้ว่าเธอเป็นเจ้าหญิงไม่ได้ และการสมรสจะสิ้นสุดลงในทันที <laughs>
ซินเดอเรลล่าไม่รู้เรื่องกฎในวัง เธอจึงทำผิดพลาดอีกครั้ง ขณะที่กินมื้อค่ำ เธอจุ่มขนมปังลงในซุป และซดน้ำ อร่อยจัง รสชาติดีมากเลย เมื่อเธอตัดเนื้อบนจานด้วยมีดไม่ได้ เซราที่นั่งอยู่ข้างๆ ก็แนะนำว่า เธอกินเนื้อด้วยมือได้นะ ไม่มีอะไรน่าอายเลยสักนิด ซินเดอเรลล่าเชื่อใจเซราและกินเนื้อด้วยมือของเธอ และกินมันแต่คนบนโต๊ะอาหารหัวเราะเยาะเธอ
น่ารังเกียจมากเลย น่าอายมากที่เจ้าหญิงไม่มีมารยาทบนโต๊ะอาหารแบบนี้
อืมขอโทษค่ะ ฉันจะไม่ทำผิดพลาดแบบนี้อีก วันหนึ่งขณะที่นั่งอยู่ในสวนของพระราชวัง เธอได้ยินเสียงดังข้างๆตัว
ทำไมท่านดูไม่มีความสุขเลยเจ้าหญิง
เธอเป็นใคร เธอมาจากไหนหรอ
ฉันคือโพฟู ฉันอยู่ที่พระราชวังแห่งนี้มาหลายปีแล้ว ฉันรู้ทุกอย่างที่ควรรู้เกี่ยวกับพระราชวัง
งั้นเหรอ บางทีเธออาจช่วยฉันได้นะ
อยากให้ฉันช่วยเรื่องอะไรล่ะ บอกได้
ฉันยังไม่รู้วิธีแต่งตัวในวังน่ะ ซาร่ายังแกล้งฉันอีก ฉันเลยทำผิดมากกว่าเดิม จะทำยังไงดีล่ะ
เรื่องนั้นง่ายมาก ท่านต้องไปที่โรงเรียนเจ้าหญิง
โรงเรียนเจ้าหญิงเหรอ นั่นเป็นความคิดที่เยี่ยมมาก ขอบคุณมากนะโพฟู เธอน่ารักจริงๆ ดังนั้นจึงตัดสินใจได้ว่าซินเดอเรลล่าจะไปที่โรงเรียนเจ้าหญิง ซินเดอเรลล่ากำลังจะไปที่โรงเรียนเจ้าหญิง
เด็กนั่นไม่มีทางเรียนรอดหรอก
แต่เราจะทำยังไงล่ะ
ลูกต้องไปเรียนโรงเรียนนั้นด้วยและต้องทำตามที่แม่สั่ง
ในวันแรกของการเรียน นักเรียนจะได้เรียนเรื่องท่วงท่าการเดิน ซินเดอเรลล่าประหลาดใจที่เห็นเซราในชั้นเรียนด้วย โอ้เซราทำไมมาอยู่ที่นี่ล่ะ โอ้ในฐานะหญิงชั้นสูงฉันต้องพัฒนาตัวเองไง จำไว้นะ จะมีการทดสอบว่าเธอทำมันได้ดีไหมตอนหมดชั่วโมงเรียนโชคดีล่ะ
ซินเดอเรลล่าจะสอบผ่านไม่ได้ รับผงแป้งไปและเอาเทลงบนเสื้อผ้าที่เธอใส่
นี่มันผงอะไร
<laughs> ผงคันไงล่ะ
ฮะ
<laughs> อย่าให้ใครเห็นเข้าล่ะ
อืม
โอ้ไม่ พวกเธอวางแผนแกล้งซินเดอเรลล่า มันต้องไม่เกิดขึ้น
ชุดเจ้าหญิงที่งดงามระยิบระยับ ถูกเตรียมเพื่อซินเดอเรลล่า เซราแอบเข้าไปในห้องและโรยผงแป้งบนชุดของซินเดอเรลล่า
โอ้ไม่ ตอนนี้ฉันต้องทำอะไรบ้างแล้วล่ะ
ในที่สุดก็ถึงเวลาแห่งการทดสอบและซินเดอเรลล่าก็เดินเข้ามาด้วยท่าทางสง่างามในชุดของเจ้าหญิง
หืมทำไมเธอถึงไม่คันล่ะไม่ได้โรยผงคันงั้นเหรอ
โรยแล้วแต่หนูก็ไม่เข้าใจเหมือนกัน
อืม
เมื่อถึงตาของเซรา เธอกลับเดินดีๆไม่ได้เพราะเธอกำลังคันมาก และต้องเกาเธอเลยไม่ผ่านการทดสอบ
เป็นไปได้ยังไงฮะเป็นไปไม่ได้
โพฟูเธอมาทำอะไรที่นี่
ฉันมาดูแลท่านยินดีด้วยเจ้าหญิงท่านเดินได้สวยงามมากท่านเกิดมาเพื่อเป็นเจ้าหญิงเลย
เกิดอะไรขึ้นกับเซรางั้นเหรอเธอเกาไม่หยุดแล้วก็เดินไม่ได้ฉันสงสารเธอจังเลย
อย่าเศร้าเลยเซราโรยผงคันลงบนชุดของท่านแต่ฉันปัดมันออกหมดและโรยลงบนชุดของเธอแทนเธอถูกลงโทษตามสมควรแล้ว
ตอนนี้ฉันเข้าใจแล้วว่าทำไมเธอถึงมาโรงเรียนเธออยากให้ฉันล้มเหลวนี่เอง
ใช่ ท่านควรระวังพวกเธอเอาไว้นะ
การสอบครั้งหน้านั่นคือมารยาทบนโต๊ะอาหารเจ้าหญิงของประเทศเพื่อนบ้านจะร่วมโต๊ะด้วยและเป็นแขกผู้มีเกียรติในมื้อค่ำ
ครั้งนี้ลูกจะพลาดอีกไม่ได้ยายเด็กเงอะงะ ซินเดอเรลล่าจะต้องทดสอบไม่ผ่าน
แล้วหนูต้องทำยังไงล่ะ
แค่เทยานี่ใส่ซุปของเธอ
อืม
ฮะพวกเธอคิดเรื่องชั่วร้ายอีกแล้ว ไม่ยอมแพ้เลยนะ
ในที่สุดก็ถึงเวลาของงานเลี้ยงทุกคนนั่งประจำที่บนโต๊ะซินเดอเรลล่าต้อนรับเจ้าหญิงผู้มาเยือนยินดีต้อนรับเจ้าหญิงเป็นเกียรติที่โรงเรียนเราได้ต้อนรับท่าน พวกเธอนั่งที่โต๊ะอาหารและเริ่มรับประทานอาหารเซราหยิบขวดเล็กๆออกจากกระเป๋าและเทมันลงในซุปของซินเดอเรลล่าโดยที่ไม่มีใครสังเกตเห็น
โอ้ไม่ ฉันต้องเตือนซินเดอเรลล่าแล้ว
โอ้ นั่นโพฟูนี่ นั่นเธอชี้มาทางฉันเหรอซินเดอเรลล่าเข้าใจสิ่งที่โพฟูพยายามจะบอก และเธอก็เปลี่ยนซุปของเธอกับของเซราโดยที่ไม่มีใครสังเกต อืม
โอ้ไม่อย่า หยุดนะอย่ากิน
อุ๊ยอ่ะเอ้ยเออเออ
โอ้ไม่นะ
เอ้ย เมื่อทุกอย่างสิ้นสุดลงซินเดอเรลล่าก็ผ่านการทดสอบอย่างสวยงามและได้รับใบรับรองมารยาท ฉันคงทำไม่ได้ถ้าไม่มีเธอนะโพฟูขอบคุณมากเลย
ฉันอยู่ข้างท่านเสมอนะเจ้าหญิง
เฮ้ยทุกคนอย่าลืมมาสมัครเป็นสมาชิกกับช่องของเรา kondosan และชมเทพนิยายที่โด่งดังที่สุดการ์ตูนและเพลงกล่อมเด็กอย่าลืมกดกระดิ่งสำหรับการแจ้งเตือนนะคะ